พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ESG Symposium ที่ผ่านมาวันที่ หนึ่ง สิงหาเนี่ยนะเป็นงานที่เราเชิญผู้นำ ซี อี โอ หลายภาคส่วนกว่า สามร้อย ท่านนั่งรวมสมองพูดคุยกันเป็น Exclusive Discussion เรามีวิทยากรชั้นนำของโลก ไม่ว่าจะเป็นคุณเดวิดที่มาจาก ยู เอ็น นะครับก็มามาเล่าให้พวกเราฟัง คุณ ซาโตะจากทางด้าน Toyota Global ก็มาเล่าให้เราฟังเรื่อง Multiple Pathway นะครับ แล้วเรามีทางดรเศรษฐพุทธมาคุยในเรื่องของเศรษฐกิจผลกระทบต่างๆนะครับ มีอาจารย์ภาคฝ่ายวิชาการคือดรไซ กับดรมิโหนะครับมาเล่าให้เราฟังเรื่องของ ผลกระทบของ การการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ซึ่งอันนี้เราพูดถึงเรื่องของว่าการที่เราจะลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างเดียวมันไม่พอแล้วนะครับ เราต้องปรับตัวให้อยู่กับมันให้ได้ด้วยหรือที่เรียกว่า adaptation อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราเราพูดคุยกันในช่วงแรก แล้วก็มีการ break out ในสอง session อันนี้เป็นลงรายละเอียดลึกๆเลย ในเรื่องของ energy transition กับเรื่องของทางด้าน just transition เอส เอ็ม อี นะครับขอเชิญทางดร เล่าให้ฟังครับ
ค่ะของทางทางด้าน Energy Transition นะคะเราก็ได้มีการระดมสมองจากทุกภาคส่วนค่ะว่าในการผลักดันการเปลี่ยนผ่านพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและเป็นธรรมนั้น เราควรที่จะมีเครื่องมืออะไรที่ชัดคล่องและเป็นจริงนะคะ โดยแบ่งออกเป็นมาตรการตามแต่ละช่วงระยะเวลาค่ะ มาตรการระยะสั้นนะคะเราก็อยากจะเน้นในเรื่องของภาพรวมของประชาชน ก็คือว่าเราอยากจะให้ภาครัฐมีการเร่งปรับโครงสร้างราคาค่าไฟให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุด เร่งทำให้ค่าไฟนั้นสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงนะคะ เพื่อประโยชน์ของทั้งภาคผู้ผลิตไฟฟ้าและผู้ใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงภาครัฐด้วย นอกจากนั้นค่ะเพื่อประโยชน์ของภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมต่างๆค่ะก็ขอเร่งรัดให้ภาครัฐนะคะ มีการเปิดสิทธิ์ให้ผู้ผลิตไฟฟ้าเชื่อมต่อระบบโครงข่ายไฟฟ้านะคะ หรือที่เราเรียกว่าการเปิด Third Party Access มีการปรับลดกฎหมายต่างๆ ที่เป็นการคุมกำเนิดการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานนะคะอย่างเช่นสระบุรีแซนด์บ็อกซ์ค่ะที่ว่ามีกฎระเบียบอะไรต่างๆ ที่ทำให้การเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานนั้นไม่ได้เร็วเท่าที่ควรตามศักยภาพที่มีของประเทศนะคะ มาตรการระยะกลางค่ะก็ขอเสนอให้นโยบายพลังงานต่างๆ มีความสอดคล้องมีการบูรณาการกัน มองในเรื่องเป้าหมายเดียวกันค่ะเพื่อการเปลี่ยนผ่านทางด้านพลังงานอย่างเป็นธรรมนะคะ ส่วนมาตรการระยะยาวค่ะก็ขอให้นโยบายของภาครัฐนะคะทุกๆนโยบายที่เกี่ยวข้องกับภาคพลังงานค่ะสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม และก็การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามร่าง เอ็น ดี ซี สามจุดศูนย์ ค่ะ
ครับในส่วนของทาง เอส เอ็ม อี นะครับ
หลักๆที่ประชุมก็จะพูดถึงการแบ่งประเภทตามขนาดนะครับ ก็จะมีไมโครมี small มี medium enterprise นะครับ คร่าวๆความกลไกการเงินที่ผ่านระบบสถาบันการเงินในประเทศเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ด้วยด้วยด้วยการบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ยก็ จะสามารถรองรับผู้ประกอบการในระดับ medium ขึ้นไป อาจจะมี small บางส่วนที่ปรับตัวได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็มีมีการพูดคุยกันถึงว่าช่องทางแนวทางที่จะช่วยเหลือกลุ่มที่เราเรียกว่า micro enterprise กับ small enterprise เนี่ยซึ่งรวมกัน สอง กลุ่มนี้อยู่ประมาณสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นราย จากสามล้านสองแสนห้าหมื่นรายเป็นตัวเลขรวมของผู้ประกอบการทั้งประเทศครับ ก็ มองว่ากลไกธนาคารก็อาจจะต้องทำหน้าที่ของกลไกธนาคารนะครับในการช่วยเหลือเป็นเป็นเสาหลักในในในด้านความมั่นคงด้านการเงินแต่กลไกในการช่วยเหลือไมโครกับ small ก็คงต้องเป็นสร้างต้องคงต้องมีกลไกใหม่ ๆ ที่มีแนวคิดในการที่จะลงไปถึงฐานรากได้มากขึ้นครับหลักหลักรวมๆโดยสรุปก็จะประมาณนั้นนะครับ
โดยโดยโดยสรุปเนี่ยนะครับก็คือเราเห็นอยู่แล้วว่า เงินลงทุนต่างๆที่จะไหลเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย มากกว่าล้านล้านนะครับอันนี้เป็นโอกาสของเมืองไทยเลยเป็น New Economic Engine ของเมืองไทยนะครับแต่ว่าเขาต้องการอะไร เขาต้องการหลายอย่างแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องของพลังงานสะอาดซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางดร.อริพรก็เล่าให้ฟังว่า เรามีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองไม่ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องการถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าไม่รีบทำตรงนี้ โอกาสสิ่งเหล่านี้มันก็จะหายไปนะครับแล้ว โอกาสที่เราจะผลักดัน จี ดี พี ให้มันกลับขึ้นมาเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ในระยะยาวเนี่ยมันก็จะผ่านมาไปอีกแล้วถ้า จี ดี พี มันไม่ไปอันที่มันจะกระจายไปถึงรากหญ้ามันก็จะโอกาสน้อยลงไปอีกแล้วก็เลยคิดว่าเออเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นโอกาสที่ดีที่เรามาระดมสมองแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของ adaptation ในเรื่องของความเสี่ยงน้ำท่วมที่อาจจะต้องรีบทำโครงการแบบนี้เนี่ยไม่ได้ทำในปีสองปีมันต้องทำปีสิบกว่าปีเพื่อที่จะทำให้เรารอดพ้นจากการที่กรุงเทพจะต้องจมน้ำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าอาจจะต้องมาได้พูดคุยกันอาจจะต้องมีการติดตามกันนะอาจจะต้องมีการผลักดันกันนะแล้วมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่งทำได้ต้องทุกคนต้องช่วยกันจริงๆแล้วก็ต้องเริ่มเร็ว